มาดูชุดต่อไปนะครับก็คือการแปลตปัจจัย สมาสกับ นามศัพท์และโตปัจจัยมีปัฏฐายะอยู่ข้างหลัง ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะ ประเภทแรกคือตปัจจัยเป็นกรรมวาจกนะก็แปลปกติ ประเภทที่สองก็คือตปัจจัยเป็น กรรมวาจกเมื่อกี้กัตตวาจกนี่เป็นกรรมวาจก แบ่งออกเป็นสองประเภท ทีนี้ลักษณะของการอธิบายเนี่ยนะครับท่านลองดูในตัวอย่างนี้ ก็คือตปัจจัยที่ต่อกับกาละ กาละศัพท์ตัวนี้ หมายถึง สมาสกับนามศัพท์นั่นเองซึ่งนามศัพท์ตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่กาละศัพท์ก็ได้มันอาจจะเป็นศัพท์อื่น ที่ไม่ใช่กาละศัพท์ผมก็เลยใช้คำกลางๆว่าเป็น นามศัพท์ครับ ผมใช้คำกลางๆเป็นนามศัพท์และนามศัพท์ตัวนี้เนี่ย มันต่ออยู่กับโตปัจจัย ในขณะเดียวกันมันจะมีปัฏฐายะอยู่หลังครับ อยู่แบบนี้ ฉะนั้นสิ่งที่ เราจะต้องจำจากนี้ไปก็คือถ้ามีโต ต่อกับศัพท์อื่นมันต้องมีปัฏฐายะอยู่หลัง เกือบทุกครั้งครับ เกือบทุกครั้ง ถ้ามีโตและโตนี่มาจากไหนก็โตในอัปยยศัพท์ไงครับ เป็นเครื่องหมายตติยภัตแปลว่าข้างเป็นเครื่องหมายปัญจมีวิภัตแปลว่าแต่นั่นแหละครับ โตตัวนั้น แล้วก็นิยมใช้คู่กับปัฏฐายะด้วย ฉะนั้นเลยไม่ยากครับ ส่วน กาลศัพท์ที่ต่อกับตาปัจจัยนั้นมันเป็นรูปแบบเดียวกันกับที่เราแปลมาเมื่อกี้นี่เอง คือสมาสตาปัจจัยสมาสกับกาลศัพท์ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็สามารถแปลได้ คำแปลลำดับการแปลนั้นก็คือหนึ่งแปลปัฏฐายะ สอง แปลนามที่ต่อกับโตปัจจัย โดยออกสำเนียงอายตนิบาตว่าแต่ นะครับ สามแปลนามที่เป็นฉัฏฐีวิภัต แล้วก็ สีแปลตาปัจจัย นะแปลตาปัจจัยอันดับสุดท้าย ยกตัวอย่างนี่นะครับหนึ่งปัฏฐายะจำเดิม เสร็จแล้วกาลโตเนี่ยแต่การ นี่ก็คือนามที่บวกกับโตปัจจัยนะแต่การเสร็จแล้วไปแปลฉัตถีวิภัตติอัตโน อัตโน แห่งตนนะครับก็ต้องแปลว่าแห่งแห่งตนคตะ ไปแล้วนะ พอรวมความแปลมันก็ดูเหมือนว่าจะ ง่ายขึ้นนะ ปัฏฐายะจำเดิมกาลโตแต่การอัตโนแห่งตนคุตคตะไปแล้วจำเดิมแต่การแห่งตนไปแล้ว นะครับจำเดิมแต่การแห่งตนไปแล้วเราก็ว่าลำดับไปตามนี้ถ้ารูปไหน ยังลำดับไม่ถูกอีกเราก็ใช้วิธีการใส่ตัวเลขเข้าไปครับ ปัฏฐายะใส่เลขหนึ่งกาลโตใส่เลขสอง อัตโนแห่งตนใส่เลขสามคตะใส่เลขเลขสี่นะรวมเป็นรวมเป็นสี่ลำดับขั้นนะถ้ารูปไหนแปลไม่ได้นะแต่ดูถ้าแปลได้ทั้งหมดนะครับ มาดูศัพท์นี้ศัพท์ไหนแปลไม่ได้ผมเอาศัพท์เดิมมาใช้แล้วนะ รุณะแปลว่าลายรุณะแปลว่า ร้องไห้พินนะแปลว่า แตกตัตตะแปลว่า ปวิธะแปลว่า เข้าไปนะครับแล้วก็ชินนะแปลว่า แก่นะแก่เฒ่าชรานี่แหละครับแก่เฒ่าชรา นั้นจะสังเกตเห็นว่าโตปัจจัยจะต่ออยู่กับกาลศัพท์มันไม่ได้ต่ออยู่ ไม่ได้ต่อกับคำอื่นนะ อาพอเราได้แล้วรู้จักวิธีการแล้วเราแปลพร้อมกันต่อไปอีกครับแปลพร้อมกันนะครับ จากตัวอย่างก่อนนะอัตโนคตะ กาลโตปัฏฐายะ แปลที่ตัวอย่างก่อนนะครับ ปัฏฐายะ จำเดิมกาลโต แต่การอัตโน แห่งตน ไป แล้วปัฏฐายะ จำเดิม รุณา ร้องไห้แล้ว อาทายะ จำเดิมกาล โต แตกแล้ว ปัฏฐายะ ปัฏฐายะ จำเดิม แม่รู้สึกว่า จับทางได้แล้วก็จะแปลง่ายขึ้นต่อไปนะครับ กาละโตมันต่ออยู่กับตปัจจัยที่เป็นกรรมวาจก และไอตัวชุดตปัจจัยที่เป็นกรรมวาจกเนี่ยเราก็แปลผ่านมาแล้ว ลองดูวิธีการแปลดูครับ หนึ่งแปลปัฏฐายะสองแปลนามที่บวกกับโตปัจจัยสามแปลฉัตถีวิภัตติสี่แปลอนัพพิตกตาห้าแปลตปัจจัยตามลำดับนะครับมาดูที่ตัวอย่าง นี่ครับปัฏฐายะจำเดิมกาลโต แต่การภัตตสะแห่งภัตภิกขุนาอันภิกษุพุตตะ พุตตะ ฉันแล้ว ก็ดูเหมือนเหมือนง่ายนะเพราะว่าเป็นคำที่เราแปลผ่านมาแล้ว อ้าวแปลต่ออีกครับเป็นชุดสุดท้ายห้าข้อสุดท้ายตอนเช้านี้ นะเพราะว่าใส่เข้าไปเยอะเดี๋ยวลืมครับ มันหล่นแล้วตอนนี้มันเริ่มหล่นรายทางแล้วครับ เทคนิคเยอะเหลือเกินรายละเอียดมันปลีกย่อยเยอะครับมันหล่นรายทาง เอานะครับนิมนต์แปลพร้อมกันปัฏฐายะ จำเดิมกาลโต แต่กา แห่งพระทั้งหลายจาเน หิ อันชนทั้งหลาย เต มา ถวายแล้ว ให้แล้วก็ได้ถวายแล้วก็ได้เอาข้อสองปัฏฐายะ จำเดิน อันตสะภาสิตา กล่าวแล้ว ปัฏฐายะ จำเดิน กาลโต แต่การ เจหสะ แห่งเรือนพระมเน อันเราทั้ง จัตตา สลาแล้ว ปัฏฐายะ จำเดิน ปา ริตา ประหารแล้ว ปัฏฐายะ จำเดิน อ้าวนะครับก็ ถือว่าจับทางได้นะถ้าแปลอย่างนี้เพราะว่าผมไม่ได้อธิบายมาก พอเราจับทางได้แล้วอย่าลืม เวลาไปแปลในภาคปฏิบัติจริงๆมันไม่ได้มาเป็นแถวให้เราสังเกตอย่างนี้ มันอาจจะสับหน้าสับหลังบางทีเราจะต้องหาศัพท์ให้ให้ขึ้นมา แต่ที่สำคัญนะครับเป้าประสงค์เป้าหมายของการแปลแบบนี้ของผมมีอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือ นักเรียนออกเสียงได้ สามารถ มีความคุ้นเคยกับสำนวนภาษาบาลี สองสามารถแปลแบบแยกศัพท์ได้อย่างชัดเจน นี่ครับคือเป้าหมายและเราก็บรรลุเป้าหมายมาตลอดนะครับยังไม่มีจุดไหนที่บอกว่าเป็นจุดวิกฤตและก็ยากที่สุด นะ ก็ ยอดเยี่ยมนะก็อยากจะแปลแล้วแปลให้จบเร็วๆจะได้ จับบาลีมาดูบ้างว่าจะแค่ไหนเชียว เอาครับตอนตอนเช้านี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ภาคบ่ายนะท่านวิทยา